สวัสดีค่ะ วันนี้บิ๊กมอพาเราไปทำบุญที่หมู่บ้านเลิศอุบลนะคะทำบุญปีใหม่กันค่ะ ไปกันค่ะ อึบอึบอึบ ไม่ได้เปิดประตู ไปกันค่ะ ที่หมู่บ้านเลิศอุบล เดี๋ยวปิดประตูก่อน ถูกน้ำทับทิมเขาไม่ไป บ้านเขา ป้าแสงไม่เคยไปร่วมเขาเลยนะคะ แต่ปีนี้ต้องไป เพื่ออาชีพเรา ไปดูกิจกรรมหมู่บ้านเลิศอุบลกันนะคะ ปีใหม่ ดู รถมา เราให้รถไปก่อน เราให้รถไปก่อน เพราะว่า เราจะได้ไม่ต้องเหนื่อยหลบรถ ได้ไหมคะ ไปค่ะ ไปค่ะ ไปร่วม ทำบุญปีใหม่กัน ของหมู่บ้านเลิศอุบล ปีแรก แต่มาอยู่เลิศอุบล32 ปี ที่ไปทำบุญปีใหม่ร่วมกับสมาชิกหมู่บ้านเลิศอุบล เมื่อก่อนก็ไม่ค่อยหัวซาใครหรอกค่ะ <laughs> เดือนนี้เราก็ต้องมีบ้างแหละค่ะ ก็เป็นหมู่บ้านที่น่ารักค่ะ กรรมการหมู่บ้านเขาน่ารักอัธยาศัยดีมาก ชุดนี้นะ ชุดที่ผ่านๆมาไม่ได้รับรู้ คุณอานไม่ไปร่วมทำบุญเหรอคะ ไม่ไปร่วมทำบุญกับเขาเหรอ
ไม่รู้จะได้ไปไหม
ไปดิ ตามไปนะ ชวนคุณอันจิตอาสา ที่ทำที่วัดหนองผักชีอะค่ะทำความสะอาด กวาด เงินกวาดทอง <laughs> ใบไม้ร่วงก็กวาดทอง สีเหลือง อย่างอื่นก็เป็นสีเงินไปนะคะ เอาวันนี้ปิดร้านไปร่วมทำบุญเหรอ แล้วเราก็เลี้ยวซ้าย โกไม่ไปร่วมเหรอคะโก <laughs> ทำบุญกัน แล้วเรา ว้าว จะจอดรถตรงไหนได้เนี่ย ก็สนุกสนานคึกคืน คึกคืน คืนรื่นรม แล้วจะจอดข้างในได้ไหมเนี่ย ค่ะ ก็น่าจะจอดได้เนาะ
นั่งมอเตอร์ไซค์นุ่งสั้น เรื่องของฉันมันไม่ใช่เรื่องของใคร
ขอจอดหน่อยนะ
พูดมากคนปากอะไร จะปากอะไร คนที่ทะเล สมัยนิยมแล้วยัง ไม่เกะกะทำให้ฉันมันเก
แล้วเราจะติดไอ้
โอเค
จะติดลิขสิทธิ์เพลงหรือเปล่าเนี่ย สวัสดีค่ะมาแล้วค่ะ ชุมชนหมู่บ้านเลิศอุบล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอถ่ายรูปหน่อยนะคะ
อันนี้ยูทูบเบอร์ประจำหมู่บ้าน
แนะนำตัวเอง
สวัสดีค่ะ วันนี้หนูมาวันเด็กใช่ไหมคะ
ค่ะ สุขสันต์วันเด็กนะคะ
ขอบคุณป้าแสงนะคะ เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวยเชียว สวยเชียว
เดี๋ยวมาใหม่ป้าแสงไปธุระก่อนค่ะ
โอเคโอเค
อีกสักวันจะนุ่งให้สั้นกว่านี้ฉันมีของดีถึงได้กล้า
มาแล้ว
ฉันมีของดี
ชมรม โอ้หาอะไรดี สวัสดีค่ะ ป้อมสวัสดีค่ะ โอ้โห ไม่ได้ทำอะไรมาร่วมด้วยเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรใส่ซองได้พี่
ฮะ
ใส่ซองได้ค่ะ
ไปซองได้ใช่ไหม
รับปัจจัยได้เลยค่ะ
แล้วแต่ศรัทธา
ต้องการปัจจัยเป็นหลัก
อยู่ตรงไหนอ่ะ
อ๋อเดี๋ยวมี
อ๋อ เดี๋ยวมีบอกใช่ไหม เดี๋ยวมีบอกใช่ไหม
นี่แต่ได้ห้องทำมนต์
เราเป็นชาวบ้านหนองเลิศอุบลเราขอถ่ายนะ คุณป้อมใช่ป่ะ
ค่ะ
ไม่ได้เจอกันนานเนาะจะไม่
ค่ะ
add ไลน์เราเลยอ่ะ
ค่ะ
นี่คุณป้อมแม่ครัว
ยังไม่ได้ขาย ไม่ได้ขายของค่ะ
อ้าวไม่ได้ขายแล้วเหรอแล้วทำอะไร
ขายแต่ว่าไปช่วยลูกอยู่ค่ะ
อ๋อไม่ได้ทำกับข้าว
ว่าเดี๋ยวจะขายสัก2 อาทิตย์ก่อน
วันนี้เมนูอาหาร
ค่ะ เพราะว่า
สมาชิกกลุ่มเลิศอุบลน่ารักทุกคนเลยค่ะ นี่แกงเขียวหวานป้ากายใช่ไหมคะ
เขียวหวานไก่
ผัดเผ็ดปลาดุกลาบ ฝีมือคุณป้อมทั้งนั้นเลย ขอถ่ายอู้นี่สวยจังเลยอ่ะ อยากเก็บไว้
ไม่มีเหรอ สองโมงไง
คุณป้อมเรามีถวายพระกี่รูป
แม่มาแล้ว เอามาเหรอ
โอ้ยเจออีกแล้วพระวัดหนองผักชีมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พระท่านมาแล้วค่ะ ขออนุญาตนะคะ พระมาแล้ว พระกี่รูป แล้วขอไหว้ ขอนิมนต์ไหว้พระ มาแล้วค่ะ พระอาจารย์เจอโยมอีกแล้ว <laughs> นมัสการค่ะ นี่ทำบุญด้วยหนองผักชีนะคะ นิมนต์พระ9 รูป ขอตั้งตรงนั้นดีกว่าได้ยินเสียงดังหน่อยนะคะมาร่วมทำบุญด้วยกันนะคะ จากหมู่บ้านเลิศอุบลค่ะสวัสดีปีใหม่ สวัสดีค่ะ ขอถ่ายนะขอถ่ายนะหมู่บ้านเราหมู่บ้านเรา ฮัลโหลคุณวัน
จำแม่นเนาะ
จำแม่นดีจำแม่นดี
อันนี้ครูน้องค่ะครูน้องในหมู่บ้าน
ถ่ายไป สวัสดีค่ะ
ดรน้องสอนมอจันเกษมค่ะ
สวัสดีค่ะยูทูบเบอร์อภิรพานะคะ
ซอย 1 ค่ะ
<laughs> ประจำเลิศอุบล จุกจิกจุกจิกกันแหละเกรงใจบอกขออนุญาตใช้พื้นที่หน่อยนะเราชาวอุบลด้วยกัน เดี๋ยวขออนุญาต
ตามสบายค่ะหมู่บ้านเรา
สวัสดีค่ะ <laughs> ตรงนี้ก่อน พระอาจารย์ขออนุญาตนะ เนี่ยขอเสียงขอเสียง
ฮัลโหล ฮัลโหล 1 2 3ฮัลโหล ครับก็ขอสวัสดีบรรดาพ่อแม่พี่น้อง ชาวบ้านเลิศอุบลทุกท่านนะครับวันนี้ก็
เราก็มาทำบุญบ้าน
กรรมการหมู่บ้านก็ได้จัดทำบุญ ก็ปีใหม่นะครับยังอยู่ในเขตปีใหม่อยู่ แล้วก็พร้อมกับวันเด็ก
นะคะวันนี้
ก็ขอเรียนเชิญบรรดาญาติพี่น้อง
หมู่บ้านเลิศอุบลนะคะนิมนต์พระท่านมา
มาฟังพระเจริญพุทธมนต์นะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านของเรา
ทำพิธี ทำบุญปีใหม่
ครับในขณะนี้พระคุณเจ้า
นิมนต์พระจากวัดหนองผักชีนะคะ
ก็ได้มาถึงอาสนะ ที่สถานที่ทำบุญเจริญพุทธมนต์นะครับ
เก้ารูป
ครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ มาฟังพระเจริญพุทธมนต์กัน เพื่อเป็นสิริมงคลแก่หมู่บ้านของเราและครอบครัวของเราเพื่อจะมีความสุขความเจริญ ครับในนี้ก็ขอเรียนเชิญประธานจุดธูปจุดเทียนเลยครับ
ประธาน
ไม่ลุกไปไหว
ยกแล้วน้อง
ลุกไปไหว
นิดเหรอ นิดมา
คนคล่องๆก็ได้ครับ
นิด นี่ประธานหมู่บ้านเลิศอุบลค่ะ
ตรงนี้ต้องขออภัยนะครับเพราะว่าอายุก็ พอสมควรนะครับเข่าไม่ค่อยจะดี ต้องนั่งภาคแล้วครับต้องนั่งภาคทุกอย่าง
ทีนี้นะคะหมู่บ้านเป็นประธานหมู่บ้านเลิศอุบลค่ะเป็นประธานจุดธูปจุดเทียน ทำบุญปีใหม่ บ้านเลิศอุบล วัดหนองผักชีค่ะสาธุค่ะ
ครับในขณะนี้ประธานก็ได้จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับ และท่านใดที่จะมาฟังพระเจริญพุทธมนต์นะครับในวันนี้ ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับในขณะนี้พระพุทธเจ้าก็มาถึงอาสนะ ที่เราจะได้เจริญพุทธมนต์นะครับขอเรียนเชิญทุกท่านเลยนะครับ
ช่วยไปดูป้าย
ครับในขณะนี้ประธานก็ได้จุดธูปจุดเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อไปเราก็ได้ บูชาพระกับพระรับศีลกันเป็นต่อไปนะครับ ครับพร้อมแล้วนะครับนะ พร้อมแล้วก็ตั้งใจบูชาพระกับพระรับศีลกันนะครับ อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สกาเลนะ
พุทธังอภิปูชยามะ
พุทธังอภิปูชยามะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สกาเลนะ
ธัมมังปูเทมะ
ธัมมังปูเชมะ
อิมินาสกาเลนะ
อิมินา สกาเลนะ
สังฆังปูเทมะ
สังฆังปูเชมะ
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ
สวากขาโตภควตาธัมโม
สวากขาโตภควตาธัมโม
ธัมมังนัมสสามิ
ธัมมังนัมสสามิ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
สังฆังนามามิ
ต่อไปสมาสามสี่รอบนะครับ สาธุอุกาสะมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ ตติยัมปิมะยังพันเตวิสุงวิสุงรัตนทายา ติสรเนนะสห ปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะกัมมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิ
สมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทั สมาธิยามิ
อาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเรนะสุขติยันติ
สาธุ
สีเรนะโภคสัมปทา สีเรนะพุทธิยันติตัสมาสีรังวิโสวะทะเย
สาธุ
ปฏิคาหายะสัพพสิทธิยา สัพพะทุกขวินาสายะปริทังพรูธมังคลัง วิปติปฏิคาหายะสัพพสัมปสิทธิยาสัพพพยวินาสายะปริทังพรูธมังคลัง วิปติปฏิคาหายะสัพพสัมปสิทธิยาสัพพะโลภวินาสายะปริทังพรูธมังคลัง
ปริตวานเมตังสเมตาภทันตา อาวิปิตติตาปริตังพนัน โตสัพเพกาเมจรูเป วิริสิขรตเตจันตริเท วิมา เน ทีเปรัตเถจคาเมตวนะมหาเมเคหะวัตุมิเท เต ภุมมาจยันตุเทวาจลทารวิสเม ยะขะคันธพนาคา ติทันตาสันติเกยังมุนิวะรวจนังสาโทเมสุนันโตธัมมสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมสวนการโรอายัมพทันตา ธัมมสวนการโร อายัมพทัน ตา
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธั
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามินะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมอุตตมมาสัตวะคาตาเสวเตนิทานโมมหาสังฆาสาปิริโตตสีรติติโนนะโอมัตยาราชาสรตนาตยาตสาธุกังนะโมโอมกาติตา การาปภาเวนะวิคันจันตุปัทวานะโมการานุภาเวนะสุวันติโหตุสัพพทานะโมการาสเตเชนะวิธิมิโหมิเตชวาเสวนาจะภาราปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตังปรโมตมังปฏิโรปเท ปนิติจเอตัมมังคารโมตมังภาหุสาจันจติปัญจวินโยจตุสิกิโตสุปาติตยาวาจาเอตัมมังคารโมตมังมาตาปิโตปาทานังโพธาทาราชสัง อนาคุราชกัมมันตาเอตัมมังคารโมตมังทานันจะธรรมจริยาตยาต จะสังฆโหอนวาจานิกามานิเอตัมมังคารโมตมังอารติวิรติปาปามาจปานาจสัญญาอาปมาโตจะธัมเมตุเอตัมมังคารโมตมังคารโวจะนิวาโตจะขันตุจะกตัญญุตากาเรนะธัมมาสวนังเอตัมคารโมตมังขันติจะโสวจาสตาสมนานันจะทาสนังกาเรนะธัมมาสากังเอตัมมังคารโมตมังตะโพจะปามจริยันจาริยสัจจานะทาสนังนิพพานัสสะ เอตัมมังคารโมตมังโพธาสโรกธรรมเมหิเจตังยาสนกัมปฏิยโสกังวิรชังเขมังเอตัม Etāni dāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti, taṃ tesaṃ maṅgalamuttamanti. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā Sakyamunī samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ. Sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi, tasā vā thāvarā vā
คลิปนี้แค่นี้ก่อนนะคะ ไว้ต่อคลิปหน้า อย่าลืมกดช่องอภิรภานะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สาธุ อนุโมทนาสาธุด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
Ye ca diṭṭhā ye ca dūre vasanti avidūre.